Power Bank ที่ชาร์จเร็วชาร์จไวพกง่ายแถมมีสายชาร์จในตัวครับ นี่คือ Anker Zolo Power Bank Series ครับ ซึ่งรุ่นที่ฟิบถืออยู่นี่ฮะก็คือรุ่น A1680 ครับ ที่มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์ในราคา 1,290 บาท ได้อะไรที่คุ้มมาก สิ่งแรกก็คือการชาร์จเร็วพกสะดวกไม่ต้องง้อสายครับด้วยกำลังชาร์จไว 30 วัตต์ครับ มาพร้อมกับสายชาร์จในตัวฮะทั้ง USB-C แล้วก็ Lightning ครับเลยรองรับทั้งอุปกรณ์ของ Apple แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็น Type C อื่นๆด้วยครับแถมขนาดก็พอดีมือด้วยครับน้ำหนักเบาเพียงแค่ 217 กรัมเท่านั้นครับเลยพกขึ้นเครื่องหรือว่าไปเที่ยวได้สบาย สิ่งที่ 2 ก็คือปลอดภัยได้มาตรฐานครับด้วยเทคโนโลยี Safety Anker Active Shield 2.0 ฮะ AI ที่ช่วยในการควบคุมอุณหภูมินะครับไม่ให้ร้อนเกินไประหว่างชาร์จแล้วก็ปลอดภัยต่อการชาร์จด้วยแถมที่เจ๋งกว่านั้นฮะก็คือได้รับการรับรอง MFi จาก Apple ครับมั่นใจได้เลยฮะว่าออกแบบมาเพื่ออุปกรณ์ Apple ด้วยแน่นอนครับและยังมีไฟ LED นะครับคอยแจ้งเตือนสถานะแบตเตอรี่มาให้ดูด้วยฮะหากแบตใกล้หมดครับก็สามารถจะชาร์จเข้าด้วยพอร์ต Type C ได้เลยครับนอกจากนี้นะครับ Anker Zolo Power Bank เนี่ยยังมีรุ่นความจุ 20,000 มิลลิแอมป์ด้วยนะครับรวมไปถึงยังมีรุ่นอื่นๆนะครับกับสีสันให้เลือกทั้งหมด 4 สีครับก็คือสีขาวสีดำสีชมพูแล้วก็สีฟ้าครับเน้นใช้งานมากน้อยแค่ไหนหรือว่าชอบสีไหนบ้างครับก็กดสั่งได้ตามชอบเลยฮะที่ตะกร้าด้านล่างครับราคาแค่ 1,290 บาทเท่านั้น ถือว่าเป็น power bank ที่คุ้มมากๆครับในราคาแค่ใบเทาสำหรับคนที่กำลังตามหา